หลังจากสถานการณ์ราคาน้ำมันมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการเรือข้ามฟากก็ได้มีการแจ้งปรับราคาขึ้นค่าบริการเรือข้ามฟากเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา โดยท่าช้างข้ามฟากวัดระฆังวังหลัง ค่าบริการปรับเพิ่มขึ้นเป็นเที่ยวละ สี่บาทห้าสิบสตางค์ จากเดิมเที่ยวละ สี่บาท ขณะที่ท่าพระจันทร์ข้ามฟากวังหลังศิริราช ค่าบริการเที่ยวละ สี่บาท โดยยังคงมีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ผู้ประกอบการเองได้มีการเตรียมเงินทอนสำหรับลูกค้าไว้อย่างเพียงพอ แม้จะคิดค่าบริการเศษ ห้าสิบ สตางค์ โดยในช่วงเวลาเร่งด่วนจากการสอบถามพบว่ามีผู้มาใช้บริการค่อนข้างมาก และไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการรอใช้บริการเป็นเวลานานแต่อย่างใด ซึ่งการปรับให้บริการเพิ่มขึ้นนั้น ก็เพื่อที่จะลดผลกระทบจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้ปรับค่าบริการมาเป็นระยะเวลานาน ประกอบกับช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวและเปิดประเทศ ถือว่าทำให้รายได้ของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อย ซึ่งก็ไม่ได้มากนักเหมือนช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ระบาด